คุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดได้ออกมาวิเคราะห์ประเด็นที่คุณชัชชาติบอกทีมข้าราชการกทมงดใช้ organizer โดยโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่า กรณีชัชชาติบอกข้าราชการกทมงดจ้าง organizer และมาใช้ทีมประชาสัมพันธ์ของกทมเอง เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์หลายดอกข้อ 1 ลดต้นทุนลงอย่างแน่นอน เพราะการจัดอีเวนต์แบบนี้เป็นที่รู้กันว่าเป็นแหล่งของเงินทอน เพราะแทบไม่มีมาตรฐานการกำหนดราคา จ่ายค่าตัวพิธีกรดาราศิลปินที่มาร่วมงานแสงสีเสียงฉาก เวที เก้าอี้ ประตูหน้าต่างบานพับ แม่งทุกเม็ดจัดยิ่งใหญ่ ยิ่งใช้งบมากยิ่งดี เพราะมันหมายถึงเงินทอน ข้อ 2 การให้กทมทำเอง เป็นการพัฒนากลไกภายใน ไม่รู้จะมีไว้ทำไมฝ่ายประชาสัมพันธ์ถ้าไม่ใช้งาน ทีมงานจะได้พัฒนามีซุปเปอร์แม่เหล็ก อย่างชัชชาติยังต้องกลัวอะไร นี่เป็นการ PR ตัวอย่างมีเห็นเห็นงบน้อยแต่ประสิทธิภาพสูงยิ่ง ข้อ 3 ชัชชาติกำลังใช้วิธีลดกิจกรรมที่ไม่ก่อประโยชน์ เพื่อรวบรวมงบประมาณมาขับเคลื่อนสิ่งที่จำเป็นและเป็นประโยชน์ดังนั้น นอกจากการจ้าง organizer แล้ว งบการจัดการขยะและอื่นๆ จะถูกดำเนินการในลักษณะเดียวกัน